คำถามแรกนะฮะ รายการสดสดบทไม่มี
อยากบอกอะไรถึงพิธีกรรายการนี้
ขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับแฟนๆช่อง7นะครับผม
หนูไม่ค่อยเห็นพี่นิวหนวดมากองละครหนูเท่าไหร่สดๆบทไม่มีไม่ค่อยมากองละครหนูเลยก็เรื่องต่อไปก็อยากให้มาบ่อยๆนะคะ
ถ้าคุณทำรายการสดๆบทไม่มี
คุณอยากไปบุกกองละครไหน
กุหลาบเล่นไฟนะฮะต้องบอกว่าละครเรื่องนี้แบบสนุกมากแซ่บมากที่สำคัญพระเอกเล่นดีมากหล่อมาก
ก็อยากไปบุกกองละครแม่จอมขวัญคือกองเนี้ยเป็นกองที่สนุกมากไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือตัวนักแสดงเองคือของกินเยอะมากอยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสกัน
ถ้าเป็นพิธีกรสดๆบทไม่มี
อยากสัมภาษณ์ใคร
ก็จะไปสัมภาษณ์น้องพิงพลอยนะครับเพราะว่าน้องเขาน่ารักอัธยาศัยดีเล่นละครเก่ง
พี่แพมสุชานุชแล้วกันค่ะเรื่องที่แล้วได้เล่นละครด้วยกันค่ะเรื่องแม่จอมขวัญอยากถามว่าทำไมหลับเก่งจังในกองคือแบบเวลานางมาถึงกองเนี่ยนางจะนั่งหลับแล้วพอเวลาเข้าซีนปุ๊บอะพอเล่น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 เสร็จหลับกินข้าวเสร็จหลับคือหลับเก่งมากค่ะทุกคนอยากถามว่า energy ไปไหนหมดคะบทไม่มีสคริปต์ไม่มีแต่ความสนุกมีแน่การันตีโดย2พิธีกรอารมณ์ดีนิวหนวดและกวางกิค่ะ
ภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend บอกมุมโปรดในโรงเรียนช่วงพักเที่ยงนะครับโอ้สำหรับผมแล้วนะครับเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับก็ต้องเป็นสนามกีฬาอยู่แล้วครับ Puppy Love ครั้งแรกในโรงเรียนโหยของผมนี่ตั้งแต่มัธยม 4 ครับโอ้โห puppy love มาก็คือสนามกีฬาเช่นเดิมครับก็คือเป็นนักกีฬาครับแล้วก็จะมีแบบเอาน้ำมาให้ในขณะที่เราเหนื่อยครับเราเป็นนักกีฬาไงครับเป็น feel นั้นเลยครับโอ้โห puppy love มากคิดแล้วยังเขินอยู่เลย สิ่งที่อยากทำกับแก๊งเพื่อนแต่ยังไม่ได้ทำครับน่าจะยังไม่มีนะครับเพราะว่าอยู่กับแก๊งเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่าดื้อมากน่าจะทำมาหมดแล้วนะครับก็น่าจะสนุกกับชีวิตในวัยเรียนเนี่ยเต็มที่มากๆครับผมรายการ Feel Good ที่จะพาคุณผู้ชมไปหวนคิดถึงสถานที่แห่งความทรงจำของเราแขกรับเชิญในภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend
ชุมทางดาวทอง ขอหนึ่งท่อนโชว์เสียงให้ฟังหน่อย แอนน่าจะร้องเพลงคนเติมฝันคำสัญญาค่ะ คนร่วมทางในวันที่ฝันบ่คือ คนจับมือทุกเทื่อที่น้องเบิดหวัง เฮ้ยได้สีเดิมเลยค่ะ นักร้องลูกทุ่งในดวงใจที่คุณชื่นชอบ พี่ต่ายอรทัยค่ะ เพราะว่าแอนนาได้ร้องเพลงประกอบละครในสาวน้อยร้อยไมล์ของพี่ต่ายเยอะมากเลยค่ะ ขอจังหวะสามช่าในสไตล์คุณ วาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง 7HD กด 35 ชุมทางดาวทอง